เออ ทราย
กาละ อ่าไม่ชอบซ้าย
อ่อนเพลียอ่อนแรง ไอ้ข้างบนทำไมมันหนุกหนานจังเลยเอ้ยโอ้ โอ้
ไม่น่าฟิกเลยเออ
เอา เห็นเก่ง เอา
ซ้ายซ้าย
เออดีดีดี
ซ้ายเออ
ดีดี
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้โดนซ้ายเข้าจมูกไอ้ ซ้ายเข้าจมูก
นิ่งแล้วเออ เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เกือบตาย เอา ต่อยเนาะครับต่อยเนาะ โอ้ โอ้โอ้ต่อยเนาะต่อยจริงเนาะเออเย็ดเย็ด เทลเทลยิงเทลตาย ตาย ร้อนร้อนร้อน เฮ้ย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 
ไป ทรายเฮลมีได้ไหม
ได้ มนุษย์ทรายโอ้
เฮ้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อกอ่าโดนไม่ทัน
โอ้สตันไม่ทันโทษที
เฮ้ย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  มนุษย์ทราย
เอเต
กาละกาละ
เอ
เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว
เอ เอเอ
เฮ้ยโอ้โหเขาเทมากันดั้ม
ทราย
กันดั้ม กันดั้มกันดั้มโดนทรายผลักเข้าบ้าน
โอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว ตาย
เฮ้ยปิด
เฮ้ยตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยตายเฮ้ยตาย
ไอ้ตอง ไอ้ตอง เอาต่อตายดีกว่า อย่าอย่าหยุดหยุดหยุด เอาไหมครับเอาไหมเนาะเอาได้เนาะตายนะครับต่อย
ของขี้ก่อนนะครับผมไม่ได้ของขี้นะครับ
โอ้ต่อต่อยได้ครับเข้ามาต่อยแล้วครับ โอ้ซอยซอยนะซอยตายแรงนะ เอากดผิด ซ้ายกดผิดแล้วครับ เมื่อกี้ เออ ตาย ตาย
โอ้ตาย
ตายตาย เฮ้ยไม่ตาย ไป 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 เฮ้ย
มันไม่มาไม่เอาไม่เอา
อะไรเกิดอะไรขึ้นอย่าทำ
เอาอย่าง
น่าจะล็อกแล้วมั้ง เอ้ยเอายัง ไอ้สัตว์อื้อ โอ้